อ่ะ ทีนี้นะครับ เราจะมาสาธิตวิธีการตรวจสอบพัดลมนะครับ อันนี้แกะมาแล้วจริงๆมันปิดอยู่นะ ปัญหาจริงมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักหรอกนะทีนี้ผมลองซ่อมเองแล้วแหละ ก็คือเวลากดเนี่ยกดไปละสมมตินะ อันนี้มันจริงๆมันแตกแหละข้างในมันแตกไปละอ่ะเกียร์หนึ่งเอ๊ะมันติดเมื่อก่อนอ่ะเกียร์สองติด เกียร์สองกดไปแล้วมันก็หมุน อันนี้กดลงนะ แต่ว่ามันก็หมุนปกติ เกียร์สามอ่ะอยู่เหมือนเดิมแต่มันไม่หมุนเอ๊ะโดยทั่วไปแล้วสวิตช์อ่ะมันจะเป็นการสัมผัสธรรมชาติเลยนะอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ทราบหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ทราบเลย เพราะนั้นเราเบื้องต้นเราถ้าเราไม่อยากเข้าร้านเราก็แกะดูก่อนก็ได้ ไม่งั้นเข้าดู YouTube อันนี้ไหนๆอันนี้ผมรู้ปัญหาละก็เลยอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันก็ได้ก็แกะแล้วก็ซ่อมเองได้เลย อันนี้ผมเจอปัญหาแล้วมันไม่ได้หนักหนา มันไม่ได้เป็นที่ตัวอื่นอ่ะก็กดไปเอ๊ะทำไมไม่ติด เมื่อวาน D2 ใช้ได้ปกติแต่อันเดิมอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับก็ลองมาทำมากดดูเปิดอ่ะใช้ได้อ่ะเกียร์สองไม่ได้อีกแล้วกดตัวได้หมดนะแต่มันไม่ติดอ่ะก็เลยสงสัยเอ๊ะก็เลยเปิดฝา ดูเพราะผมเคยน้ำมันเข้าไปในพัดลมเคยแกะมาดูซ่อม แต่ไม่ได้ดูว่ามันเป็นอะไรเคยเช็คอยู่เนี่ยก็เป็นน็อตปกติน็อตปกติทั่วไปนี่แหละก็เอาหาไขควงอะไรก็ได้ทำเองก็ได้เป็นผู้หญิงก็ทำได้น้องๆก็ทำได้แกะออกมาแค่นั้นนะครับในนี้อาจจะมีมดอยู่ทำความสะอาดเลยเป่าหรือว่าเอาทิชชู่เอาอะไรมาเช็ดความชื้น หรือมันอาจจะมีความชื้นเข้าไปอยู่ข้างในทำความสะอาดนะครับ คือเอาเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเป็นส่วนอื่นเงี้ยอาจจะให้ช่างไฟเขาดูนะครับอันนี้ผมเห็นปัญหาละเดี๋ยวให้ซูมเข้ามาใกล้ๆอันเนี้ยเห็นปัญหาละก็คือเอาส่องรอยแตกเนี่ยมันมีรอยแตกเนี่ยผมกดเนี่ยเดี๋ยวใหม่เนี่ยเอียงนี้ไม่เห็นกล้องไม่เห็นเนี่ยเดี๋ยวส่องเห็นไหมมันจะมีรอยแตกอยู่ตรงนี้เนี่ยเวลากดปุ่มพวกเนี้ยปุ่ม2ปุ่ม3เนี่ยมันก็เลยไม่ถึงเนี่ยมันดันออกแผ่นสัมผัสของตัวแผ่นเหล็กเนี่ยที่มันจะทำให้สายไฟมันโดนกันมันไม่ติดไงเจอปัญหาแค่นี้แหละเพราะนั้นอาจจะเป็นอะไรอะข้อสังเกตให้พวกเราซ่อมเองก็ได้เผื่อมันจะแตกเหมือนของผมเลยนี่มันแตกเดี๋ยวผมจะเอาสาย cable tie เส้นเล็กๆถ้าไม่มีคงต้องซื้อแหละหรือมันก็ไม่แนะนำให้เอาลวดนะอาจจะเอาเป็นเชือกหรืออะไรก็ได้ที่มันไม่เป็นฉนวนเนาะอ่ะผมมีพอดีเลยผมเก็บไว้เส้นเล็กๆก็จะเอามารัดตรงนี้นะครับจะเอามารัดแค่นี้แหละครับเผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆน้องๆนะครับโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับ เอา cable tie รัดรอยแตกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเปิดพัดลมกัน ตัวนี้เกียร์ 1นะครับ เกียร์ 1มันใช้ได้อยู่แล้วปกติ เกียร์ 1ใช้ได้อยู่แล้วปกติ เดี๋ยวลองเกียร์ 2 น่า เห็นไหม ติด เกียร์ 3 ติด นี่ไง มันแตกคือปัญหาง่ายๆ มันของพวกเราอาจจะแตกแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลากดก็ระวังหน่อยบางทีมันอายุงานมันนานแล้ว พลาสติกมันร้อนจัดหน้าร้อนก็อาจจะพังแบบนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะ นี่ครับ เอา cable tie รัดรอยแตกแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเปิดพัดลมกัน ตัวนี้เกียร์ 1นะครับ เกียร์ 1มันใช้ได้อยู่แล้วปกติ เกียร์ 1ใช้ได้อยู่แล้วปกติ เดี๋ยวลองเกียร์ 2 น่า เห็นไหม ติด เกียร์ 3 ติด นี่ไง มันแตกคือปัญหาง่ายๆ มันของพวกเราอาจจะแตกแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลากดก็ระวังหน่อยบางทีมันอายุงานมันนานแล้ว พลาสติกมันร้อนจัดหน้าร้อนก็อาจจะพังแบบนี้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะ